ทองสิพาเพื่อนๆ มาเบิ่งการสะสมอาหารไว้ถ้าให้พืชผักเฮาหน้าแล้งเนาะจ้ะเนาะ จักหน่อยนี่ก็สิเบิดฝนเพื่อนๆ จักหน่อยนี่ก็เบิดฝน เฮาก็ปลูกอยู่ปลูกกิน ปลูกผักปลอดสารเคมี แบบบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี แบบใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก อันนี้คือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนี่แหละจ้ะ ที่ไหลมานี่เนาะจ้ะเนาะ เป็นน้ำล้างคอกหมู ยายทองก็สิให้เขาไปสะสมไว้บริเวณพุ้นจ้ะ ข้างใต้ เอาไปสะสมไว้เป็นอาหาร เวลาเฮาปลูกผัก เฮาบ่ต้องได้ใส่ปุ๋ยคอก บ่ต้องใส่ปุ๋ยคอกอีกจ้ะ คือเฮ็ดแปลงผักแล้วก็ปลูกแล้วก็แค่หดน้ำจั่งซี้แหมจ้ะ ปลูกแล้วแค่หดน้ำ พองามพอกินแล้วเฮาก็แค่ตัดไปกินแบบนี้แหละจ้ะ นี่ บริเวณเดิ่นทางนั้น ยายทองสิเอาอาหารพวกนี้ไปสะสมไว้ทั้งเบิดจ้ะ นี่การเตรียมพร้อม จักหน่อยก็เบิดฝน เดี๋ยวนี้ก็เดือน 10 เนาะจ้ะ จักหน่อยก็เบิดฝนแล้ว เฮาก็สิเตรียมไว้แบบนี้ ยายทองก็สิเตรียมไว้แบบนี้ทุกปีจ้ะ พู้นเขาสิไหลไปป่าหญ้าที่เฮาเหลียวเห็นเพื่อนๆ ป่าหญ้าที่เฮาเหลียวเห็น อาหารพวกนี้ก็สิไหลไป บัดนี้ผักก็สิงามเด้อจ้ะ เวลาเฮาปลูกผักก็สิงาม นี่คืออาหารพืชที่ยายทองเตรียมพร้อมเนาะจ้ะเนาะ เตรียมพร้อมไว้ทุกปีจ้ะ ยายทองสิเตรียมพร้อมไว้ทุกปี เพราะว่ายายทองสิบ่เสียเงินไปซื้อสารเคมีมาใส่แบบนี้แหมจ้ะ ยายทองสิใส่แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ มันก็สิไหลมา เวลาผู้หนึ่งล้างคอกหมู ยายทองก็สิมาลัดเอาแบบนี้แหละจ้ะ ลัด อยากให้เขาไปทางใด ยายทองก็กวยไปเพื่อนๆ กวยให้เขาไป ไปตามฮั้วตามสวน คิดว่าหม่องใดเฮาสิเป็นหม่องปลูกผัก ยายทองก็สิให้เขาไหลไปเอ่อไว้จั่งซี้นะจ้ะ ไหลไปเอ่อไว้ ไหลไปสะสมอาหารไว้ อันนี้คืออาหารพืชผักเฮา ช่วงหน้าแล้งเนาะจ้ะ ช่วงหน้าแล้งยายทองก็สิปลูกผักกินเอง บ่ต้องซื้อผักกินแบบนี้แหมจ้ะ อันนี้คืออาหารพืชผักจ้า